สบายดีพี่น้อง แม่ใหญ่กับหลาน ป้า หลานสาวก็มาเซ็กซี่แท้ เออ
สี่ค่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ทำท่าอย่างว่ามาจับนมกูยองยังไง มันอยากหอมคนน่ะ บ่ได้ให้หอมได้ คนอีหยัง
ป้าดูมันสิขีบนะ มันสิเฮ็ดนะ เสยผมให้แน่ หนีบข้างให้แน่
เสยจังได๋ มือมีแต่น้ำมันนี่
เอามาพี้นะ
ฉันจะเป็น
ยายทิพย์ก็ล้วนล้วนกับเค้ก
บ่เคยพ้อ
บ่ฮู้ คันบ่ถามอีแม่
กู
อยากกินน้ำส้มแบบส้มๆ
ส่ำเดือนหนึ่งนี่ไผก็สิถ่วงมัน มันคือใสขึ้น
ไผอีซิ
อีแม่มัน ทั้งอีแม่มันทั้งอีลูก
สิ่งเพิ่นอ่อนนะ ของปกติน้ำหนักจนว่า 47
เอาก็ ภาษีบ่ 47 นั่นนะ มันเบ่งอยู่กว่าเก่า
มึงอยู่ติ
เบิ่งมัน มันเป็นน้ำกินกะเปียกนะ
บ่แม่นดอก
แต่เบิ่งเริ่มบ่ดี
แต่นั้นมันสิขึ้นฮอด
47 ตะกี้มึงหลายอันใด ขึ้น 5 โลแหละ
42 ปลายนะ
ป้าย น้ำมนต์น้ำหนักขึ้น 5 กิโล
4 โล
มึงอย่าว่าอู
บ่ว่า
4 โลปลาย
ติดสิ่งอันนั้น
มึงไปติดบักสิ่งแม่เฒ่าบุ้ม สิ่งมาตรฐาน
สิ่งโฮงซีค่ะ
แม่เฒ่าบุ้มมาตรฐานซื้อมาแล้วเขาก็บ่ได้ปรับบ่ได้เปลี่ยนโลด สิ่งยายเขียวน่ะ
มึงให้มันง่อย
สิ่งมึงอีกใช่
สิ่งข้างในใช่
อีหยังจะง่อย
เนี่ยออกกำลังกายหมุนท้องหมุนไส้เฮาให้จ่อย เฮาเฮ็ดจนเฮาสิเป็นวินมุกขี้หาก เฮายังบ่จ่อย เฮาเลยอย่าซะ ฮะ มันสอนความจะว่าอยู่ด้วยแม่
อย่า
เอาคนก่อนนะ
อย่าเฮ็ด เอาเลย
อย่าอีด
อีไปขดก้า
อย่าอีดนั่นวะ
เอาโลดเขาเมียแน่
ไปอาจารย์มาแน่ลูก
เดี๋ยว
อีเอ้ย อีสกปรกใหญ่ โอ้ย มึงอย่าเป็นแบบนี้ อุ้ย ตายแล้ว อาจารย์มาแน่ลูก
มาเด้ ไหนเด้ ได้บ่รู้แล้วครับพ่อใหญ่อ่ะ เมนูกระดูกหมูพี่น้องกับไส้พี่น้องเอ้ย ใส่สิตาสุดท้ายแล้วบ่นี่
ถ่ายหัวผม
นี่อะไร
เซ็ตเลย
บ่เซ็ตแหละ อีซีมันคือยังบ่มาเนาะ โทรมาเอาแนวกิน
โอ้ย
โอ้ย หัวโดน หัวโดน ชิวหั่น อีกิลูกพ่อใหญ่ อีซีลูกแม่ใหญ่ เบิ่งแน่นี่ พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
แม่น้ำซ่ายังอยู่ มันถามเจ้านั่น
น้ำซ่าอยู่นี่จ้ะ
<laughs>
ยัง กูก็เลยว่าถามหาน้ำซ่าอยู่ไสจ้ะ น้ำซ่าบอกให้อีจีกินกันนี่
เขาบอกว่าตีมาโลดแม่
ยองมันนะ โอ้ย ยอง
กูอยากขออย่างเดียวเดี๋ยวนี้ กูอยากเตะมัน กะมึงใหญ่เตะนะ กูหืนแฮงๆ เดี๋ยวนี้ มันเฮ็ดลุ่นตุ่นอยู่
เอาอันนี้มา นี่มาซื้อ
อย่าปากเด้อพี่น้อง
ตัวนี้ผัดสึก
สิลักเตะลูกเขา
ว้าย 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 เพิ่นสิมาขบแม่บ่ ไปมาขบแม่ คันก้นมันก็
จักอีหยังอันนั้นกะ สองพ่อลูกอยู่เพิ่นน่
ะ จ้า ส่ำนกแก้วอันนั้น ว่าอย่าขบแม่เด้อลูก
อย่าขบ คือสิฝืนนะเนาะ ปานน่ะบ่แพงชีวิต หากินแต่ของหวานง่วมๆ
มึงเห็นติยาน่ะ มันมีบ่
ไปถามในฮ้านหนึ่งน่ะบ่มี ยังบ่ทันเข้าแต่คลินิกสิเสวย
ว่าอย่าขบแม่ติ
เออ เฮาสิไปเข้าคลินิกลองเบิ่งก่อน สิไปถามแน่นะเขา
อี
พ่อเป็นไง จะกินยาอีแม่น่ะ จะฮู้สึกแนวใด
เจ้าแล้วคือทำใหม่ ยาก็กินอยู่
หากเป็นแนวใดก็แต่กระต้นกระโตจ้ะ
ว่ากับเพิ่นก็มีแฮงแต่ว่ามื้อนี้ เพิ่นว่าเซาเลย มันเว้าหยังเป่า
<coughs> แม่มากอกซับหัวมาดูแม่ <laughs> แม่ซับมันบาดแฮงๆ หั่นนะแม่
เออ บ้าบ้า หยอกไปสิ อย่าหยอกนะว่าสิ เว้าแม่นะ อย่าหยอกไปสิ
แม่เฒ่าเด้ พ่อเฒ่าเขามาเอาแล้วนะแม่เฒ่า แม่เฒ่าว่าซั่น เอาอันของกินให้ลาวแน่
แบ่งให้นะแม่ เอาเมี้ยนน้อยหนึ่งค่ะ
เขาจะเงี่ยงได้จักไฮ่ละ เห็นยังอยู่
แต่เก่าเจ้าคือไวแท้
ว่าไว ตั้งเงี่ยงผู้เดียวเว้ย
ไวเลย
ผู้เดียว ไวผู้เดียว
ถามก่อน ถามก่อนจักหน่อย
ย่างหมูเด้ สุกอยู่บ่
เออ เอาให้แน่
แบ่งกันเด้อ ย่างหมูให้เจ้าเงี่ยง
เบิ่งเอาล่าง เอาล่าง เอาล่าง
แต่งแนวกินให้อันยายแปรกับผัวก่อน ส้มปลาแปะ อุ้ย ลาวบ่ได้ใส่ตู้เย็น เจ้าอย่าให้ละลายปานนั้นติ
บ่มีตู้เย็นบ่
มีอยู่ หากตักอีแน่เจ้า
น้ำบ่เชื่อแล้วคุย
เออ ก็อย่าดอก ก็อย่าดอก ให้ลาวเอามาใส่ พ่อเฒ่า ส้มปลาแปะน่ะ คันกินบ่เบิดละใส่ตู้เย็นไว้นำเด้อ เออ มันส้มแล้ว
เอาเบิ
ดนั่นแหละ ให้ลาวมาขัวเอาอีก
ใส่อีปีเด้ อีปีเด้ ใส่ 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 นี่
เอาเบิดนั่นแหละ
ปลาแปะตั้งแต่เด้อ
<laughs> ล่าสุดพี่น้องเอ้ย โทรหาคนงาน เพราะว่าบ่ได้มาเด้อว่าซั่น
สิไปวัน
สิไปวัน 300 ว่าซั่น โอ้ ไผสิมาใจป้ำใจคะนิ่งแท้น้อ จ้างวัน 300
ไอ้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 กระโปรงหักเลย
ไปสั่งอันใหญ่ นั่งกิน
อ้าวให้เขาเจ้าไปดำวัน300มื้อฮื้อพุ่นละจังสิโทรถามเถื่อมาวัน200เนาะ
เรือเขาเดี๋ยวซ้ำ
เออเถื่อเขาแล้ว300เขาก็มา200
บักเลบักเลกระดำไปแล้วมืออื่น น้องกันถูกขึ้นโลกเขาบอกมาเขาไปบ้านทาง
ไอ้หยอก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 
พุ่นแหละคันบ่รอมื้อฮื้อ มื้อฮื้อเขาวิทย์วัน300เขาก็อาจสิมาวัน200เฮาก็มี220เฮาเฮ้ย เออมื้ออื่นเฮาก็ดำถาบางทีมื้อฮื้อเขามาวัน220เฮาก็มี
อุ้ยเอ้ย
หึ
เอ้าคุยลงแล้วก็อุ่น เออไปได้ อุ่นจะได้อันนี้อันจะเอาออกละ
อันขัวหมูนะใส่ตู้เย็นเมื่อละขัวให้มันน่ะเด้อขัวให้น้ำแข็งมันละลายบ่แม่นขี้เงื่อนได้ สดๆเราได้แบ่งเมียนโดยเฉพาะโลด
รถใหม่โอ้มันหนัก
ตาพามบอกผัวยายแปร คอยไปคอยมา
ไปมาใหญ่ก็แซ่บ
นี่แหละ มันอยู่ไกลกัน มันอยู่ไกลกันพี่น้องเอ้ยแนวกินกระแบ่งเนี่ย
ยังน้อยไม่ไหวนะ ขี้ข้าหัวมึง
ฮะนี่ เมื่อน่ะก็มาเว้ากับเฮา น่ะก็มาเวียนเว้ากับเฮา <coughs> ดูเบิดหั่นแหละอีกี่นั่นน่ะลอย เออเฮาสิซ้อมเบิ่ง นางกี่คนดู
ไม่อยากมันดูเละเขากลางบ้าน
มันยังอันนี้กี่มันมาคือเห็บแท้บ่นึกว่าเห็บเขาหูซะดอก
ยังอีกก็กินแล้วเขาบอกว่ามาครับ
หลักกินนมอีกแหละ
บ่กินตู้เย็น
นี่หมามึงเอ้ย
ต้องแหล่เนี่ย
ลงกันเด้อ
เด้ออีนั่งเด้อ
มันสุดหมวยโอ้ย
เอาดึงดึงนะ
ต้องพอมึงนี่จะเป็นบักสิทธิ์เลย
พอดู
ตึงๆดู
ตึงดู เออคือ
คันแม่นวันศีลมื้อนี้เฮาไปหลกกล้าแล้วได๋นี่ กล้ามันบ่มีน้ำ เขาเจ๊ออนก็หลกอยู่ห่า เฮาสิขอขมาคารวะซะบ่ สิไปหลกเองซะบ่
เออ มันยังหลายอยู่ หาว่าได้หลายอยู่
ได้หลายอยู่หั่นแหละหาก
แน่ ได้หลายอ่ะ บ่มีไผมา ดำบ่เบิด เน่าอ่ะ
กะจ้างหมู่หลก
แม่ มื้ออื่นจังหลก อยากหลก
หึ กล้าหั่นใด <coughs> ได้จังว่า 500 ปลาย เอื้อยลาบกับอันเอื้อยเว้ย เอื้อยเบี้ยวน่ะได้ 160 มัด เอื้อยลาบน่ะได้เท่าใด
เขาไล่ถึงวานนี่น่ะได ตอนแลงวานนี่ได
บ่
ตอนแลงน้องหา บ้านน้องเอาไปดำนะ
โอ้ พวกบ่ได้ดำน่ะเขาไล่
เออ
ป้าโธ่ พันกว่ามัดเนาะ มื้ออื่นนี่
น้อยอยากไปอยากหลกกะแลงมื้ออื่น
เออ แลงมื้ออื่น เฮาสิหลกอีหลีมื้ออื่น แลงมื้ออื่น เพราะมันบ่มีน้ำ มันมีน้ำ มันหลกกลางคืนบ่ได้ <laughs> สิแน่เป็นตาซังหลาย
น่าได้
เออ เฮาสิหลกกับเขาหญ้าพ่นแลงมื้ออื่นน่ะ <coughs> เว้ากันเลย เออ ลาวเจ็บมือ เฮาล่ะสิแทนเอื้อยใหม่ เจ้าบ่เชื่อ บ่ได้ เจ้าจะมาแนมมันน่ะ เจ้าถ่าเบิ่งโลด
มั
ดน่ะ สิถ่ามัดยามมื้อเช้า มัดน่ะ บ่มีแล้ว เขาเจ๊ออนหลกเบิดเป็นตากอง ยามมื้อเช้าเขาจั่งไปมัด เอ้ย กะเถียงกันหา
11 โมงคืนนี้กูมาว่า
บ่ายโมง
1
บ่ไหวนำเด้อ บ่ายโมง
เจ้าสิไป เจ้า เฮาสิพาเจ้าไปเบิ่งนะ ยังบ่ได้ขึ้น เขาเจ๊ออนน่ะบ่ายโมง บ่ายโมง เฮากะสิไปหลกเป็นหมู่เขา มันมีหมู่แล้วเด้ อีมนต์มันน่ะมาได้ โอ้ย หาดำ 3 มื้อนะมนต์ สิไปไถนะ
โอ้ย
ไฮ่ใหญ่ติ มันสิ 2 มื้อ <laughs> ไฮ่ใหญ่มนต์มึงครึ่งอะติ
มันก็มีแต่ยาคน นางใหม่ นางฟ้าใส มันก็มา มันก็หกเจ็ดแปดน่ะนะ
นางฟ้าใสนี่ก็มาบ่มื้ออื่นนี่เนาะ มึงตาย ออกบ่จักทางเข้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอโทษหลายๆ เป็นหวัดเป็นไอแหละ
เข้าสู่แน่ แม่นหยังนั่นน่ะ เออ มันอยู่ให้มันกิน เอาเสื่องนำแน่ นี่ล่ะ แม่นหยังจะมาขุดหมกอยู่ดิ
เอามาเด้อ
นี่นะ
เอามา
หัวเป็ดยามัน มันแห้งก็เถอะ อ้าว กระชุดสิแห้ง แห้งไปเลย
อ้าว อีกแล้วผู้หนึ่ง
อ่ะ อีสิ
เบิดผู้หนึ่งงมกับผู้หนึ่งมางม
ลุก ลุกมาดิ ปะไปเกก เอาไปเกกปะ ไปเกกปะ ไปเกก เกก เกกปะ
ไปเกกเรามือไปยุ่งกันมันมือ
เนาะแม่ เนาะแม่ มื้ออื่นเฮาไปลงนำกันเนาะแม่เนาะ เอามื้อละตาโลดเนาะแม่เนาะ
ใช้โป่งมีน้อยเด้ เออ เกกปะ
บ่มีเสียงตอบรับ
บ่มีว่า
แม่ แม่นี่แหละ แม่ทิพย์นี่แหละ อีแม่ใช่แม่ทิพย์นี่แหละ
โอ้
เป็นตาชัง
อย่าไปลกกาแม่
เขาชวนเจ้านั่น จะถามเบิ่งมื้ออื่น
แขนสมัครบ่ได้ดำเลย นอนไปเรียนอยู่นอนบ่ได้
<coughs> 8-9 โมงที่เจ้าก็ขึ้นมา <coughs> 9 โมง ให้เวลาเจ้า 9 โมง ส่วนเฮาสิอยู่เป็นหมู่เจดอมกับเขาเจออน
8 โมง
อันนี้อะไรกัน มันอันนั้นกะ โลกาก็เริ่มสิแพงขึ้น แพงขึ้นแล้ว แพงหั่นแหละ
ดำนาก็แพง
มาดูมื้อนี้เจ้าเบิดเท่าไหร่ เกือบ 2,000 บาทได้มื้อนี้เขาจะจ่ายเขาเจ้านะ เออ
แพงเกิน
ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง แพงเกินอีหลีหั่นแหละ
เขาเบิดวันละ 300 เขาก็มาดอก
หวาย เดี๋ยวนี้เขาก็ไปวันละ 300 เบิดละ เฮ้ย ย่านเด้ ย่าน ถูกคือเฮาบ่ได้สิได้จ้างนำหมู่เนาะ บ่ได้กินหยังดอก ถูกคือเฮาสิไปวัน 300 400 คือเขาน่ะ วัน 220 ยังนับเงินแล้วนับเงินอีกอยู่ ส่ำนี้แหละพี่น้อง